ฝันเห็นกิ้งกือ จะมีโชคอยู่ทางทิศเหนือ มาจากคนผิวสองสี สิ่งที่คุณหวังไว้จะได้สมหวังดังคิดเหมือนเนรมิตได้ดังตาเห็น จะได้รับข่าวดีเกินคาดจากเพื่อนหรือผู้คุ้นเคยในทางบวก ความรัก คนโสดอดใจรอหน่อย เพราะช่วงปลายปีนี้มีแววได้โคแก่มาเป็นคู่แน่ๆ ระวังจะแอบชอบคนมีเจ้าของ และก็อาจทำให้คนอื่นแอบชอบคุณเกิดความไม่พอใจ และเกิดการขัดแย้งกันได้ ความรักจะมีอุปสรรคทำให้คุณต้องคิดมาก เอาแต่ร้องไห้เสียใจ ดวงการเงินการงาน งานที่ใช้การเจรจาจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หรือถ้าติดขัดก็จะสามารถนำพาให้ผ่านพ้นไปได้ คนทำงานด้านบริการจะมีงานวิ่งเข้ามาหา ประเภทเพื่อนชักชวนลูกค้ามาให้ หากคิดกะเก็งกำไรหรือเล่นหุ้น จะไม่ได้ตามเป้าหมาย ควรรอเวลาสักนิดนึงหลังวันเกิดของคุณ เลขนำโชค 2 9 2 1 0 9 4 1 8 4 6 4 5
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ